ข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวปราณี นางาม นางสาวสงกรานต์ สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายอลงกรณ์ พงษ์วนัชพร นักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการตามคำร้องเรียน ณ อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เวลา สิบสามนาฬิกา ลูกจ้างพบนางสาวสุจิตรา แพ่งพันธ์ นักวิชาการแรงงาน ขอคำปรึกษากรณีขอรับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายจ้างพบนายไกรสร เมืองวงศ์ พนักงานตรวจความปลอดภัย ขอคำปรึกษากรณีการขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เวลา สิบสี่นาฬิกา นายจ้างพบนายปรัชญา วันดี นิติกรชำนาญการ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา กรณีส่งแบบแจ้งสารเคมีอันตราย สอ หนึ่ง ล่าช้ากว่าที่กฎหมายกำหนด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายจ้างพบนางสาวสุจิตรา แพ่งพันธ์ นักวิชาการแรงงาน ขอคำปรึกษากรณีการทำหนังสือสัญญาจ้างแรงงาน
ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ร่วมงานวันความปลอดภัยในการทำงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สอง เวลา สิบนาฬิกา ลูกจ้างพบ นางสาวสงกรานต์ สามารถชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ลูกจ้างพบ นางสาวสุจิตา แพ่งพันธ์ นักวิชาการแรงงาน รับเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
ข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดจันทบุรี มอบหมายนางสาวปราณี นางาม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อหารือเรื่องการสำรวจข้อมูลลูกจ้างในสถานประกอบกิจการที่มีความประสงค์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เวลา สิบนาฬิกา ลูกจ้างพบนางสาวปราณี นางาม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เพื่อยื่นคำร้อง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตัวแทนนายจ้าง พบนายคฑาวุธ ลาภเลิศลอย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายไกรสร เมืองวงศ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เพื่อยื่นเอกสารการปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน